มันประกอบไปเว้ย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลรอบสองค่ะ
ยังบ่แล้วอยู่บ่ยาย รอบสอง
โอ้ แล้วไปแล้วคลิปหนึ่ง แต่ว่ารอบสองแล้วคุณถาวรชัยมาตูดก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย สมชงคนเฒ่าคนแก่มึนตึบ ปึกค่ะ
ฟังสุดท้ายแล้ว
ปึกค่ะ เอาหันหน้ามาได้ดู อุ้ย สั่งไหนดิ
เขาก็เบิ่งเฮ็ดคอเฮ็ดคอกพุ่นเนาะ
เฮ็ดคอกขังเฒ่านั่นแหละ
เขาสนใจ
เฮ็ดคอกขังเฒ่านั่นแหละ
เขาสนใจคอกพุ่นเนาะ
ยายว่าแม่ ยาย โอ้ว่าแม่ โอ้สตอรี่ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ โอ้สตอรี่นะคะ
แม่ เอาไปให้ไอโอ เอาไปให้ไอโอต่อเร็วๆ ลูกเว้ย
ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อค่ะ ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับผัว
ทางสุดท้ายแล้ว
อันสุดท้ายแล้ว สิได้เข้าคอกแล้วเจ้าวันนี้
คอกไง สงสัยอันบักบุญรอดมันถูกชะตาโอ้ละมาคน กู
ธรรมดาล่ะ คนขี้ได้เขาบ่ไปนำดอกเด้อ ป้า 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 โอ้ ป้า
ไหนไหน
ป้า
นี่เด้อ อ่าน
โอ้ยตด ใครตดวะ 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 หืม ใครตดวะ เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
ก็จงเข้าคอกไปเถอะ เธอแกนั่นน่ะ
วันนี้เจ้า ตาไขควง หมุนน็อตใส่มันจะแข็งแรง
หมุนใส่คอนี่บ่ โอ้
แม่นครับ
คอโตเนาะ
ยายแม่ ได้ อู้ย โอ้
เว้าเป็นเลย
เว้าเลยได้บาดนี้
โอ้
โอ้ เอิ้นโอ้
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ เนี่ย
โอ้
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 โอ้ เอาน้ำลายยืด
โอ้ เฮ็ดปากว่าเอิ้นโอ้บ่ออก
โอ้
โอ้
โอ้ แม่ลูกอ่ะ บทชาติเท่านั้นแหละลาวคนนี้
เศร้าซี่
เดี๋ยวหมุนไขควงใส่
เอาเข้าก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยหมุนโอ้
บ่หมุนน็อต
เดี๋ยวหมุนน็อตใส่ก็แล้วนะครับ
โอ้ เอารถพามันว้าวดู
เออ เออ
ปากมึงในปากมันนะ
โอ้ โอ้ อันนั้นน่ะ โอ้ ผู้นั้นชื่อว่าโอ้ เบิ่ง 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 เบิ่งไอ้โอ้นั่นนะ โอ้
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 โอ้ แม่ลูกอ่ะ
เอิ้นโอ้เร็ว
โอ้เร็ว
เอิ้นโอ้
โอ้ย คันเพิ่นได้ฮ้ายแล้วก็กว่าฮอดสร้าง
ดีไปเบิดแล้ว
ป้าลินดา ผมได้ใช้แล้วเด้อป้า ขอบคุณมากนะครับ
มึงนะโอ้เนาะ
จิบจิบปะ
แต่เสียดายมันบ่มีไขควง
ตาไปเอาอยู่ ตาไปเอาอยู่ โอ้ย ไขควงเราบ่อึดดอกนะคะ
จ๋า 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 จ๋า
น้ำลายนี่ปกๆ อยู่ ว่ามันตกจะสาวหน่อย น้ำลายปวดแล้ว
จ๋า
อย่าพาไปบายลูก ลูกแฮงหลายมันสิขูออกลูก อย่าพาไปจับให้อ้ายหมุนน็อตซะก่อน เจ้าของจังหลีนได้ มันแฮงมหาศาลโพด
จะเข้าคอกแล้วเหรอ ฮะ
พุ่นเอาไปไว้แกพุ่น
โอ้
ใช่พ่อ
เออ น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
โอ้ เช็ดปาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ โอ้ โอ้
อ้วดู
มันโอ้แล้วนะ
มันคือฮากได้อันนั้นนะ
มันฮากแล้ว
เอาฮากแล้ว
ฮากแล้ว
โอ้ย เป็นตาหน่าย
ร้านยายจำลองนะครับ ก็ขอบคุณคุณแอนนะที่ส่งเข้ามาให้นะ เป็นคอก
มา
เฮ้ย อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่งดึงวัยรุ่น เดี๋ยว เดี๋ยวหมุนน็อตก่อน
โอ้
มันยังบ่เสร็จ เออ
เออ
เออ เมื่อคืนนี่ไปโอ้ เพิ่นเห็นนั่น
โอ้
เพิ่นเห็นนั่น
เออ
อันผู้ที่มานำโอ้น่ะแหม ผู้ชายอีกผู้หนึ่งน่ะแหม
อ๋อ ไอ้เมฆ
เออ มาซื้อเบียร์ เพิ่นว่าแม่นโอ้ได้ไหนผู้เมื่อคืนนี่
ว่าไปสั่งเบียร์ เบียร์มา มา
เพิ่นว่าแม่นโอ้ได้ไหนบุญ
เดี๋ยวรอหมุนน็อตแป๊บนึง
ปัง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 
เอาอีพ่อคือหึงเนี่ย
เดี๋ยวขันน็อต ขันน็อตก่อนนะฮะ จะอ้วกแล้ว เอฟซี มา จากโอ้จะเป็นอ้วกแล้ว
มันใหญ่ปะ
ครับ
โอ้ ว่าแม่
เฮาอยู่บ่ มันได้หูอยู่ไงเนาะ
มันมีหู โอ้ เก่าอยู่ครับ
โอ้ครับ โอ้ครับ
เดี๋ยวให้อ้าย
โอ้ครับก่อน
ให้อ้ายหมุนซะก่อนลูก มันสิพัง โอ้โอ้
เอาพังแล้วเด้อ นี่ นี่ ออกมาแล้วนี่ โอ้ นี่
วัยรุ่น วัยรุ่น
ว้า ออกหมดแล้วสามสี่อัน ผู้ออกไปรถ มีแล้วจากเทื่อ
วัยรุ่นใจเย็น
แม่เอาบักน้อยๆ นี่ออกนะ
เอาตาถาเขาก่อนแล้ว ทดสอบข้อ
<laughs> ตายแล้วกู <laughs> หุ่น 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 ถูกใจหุ่นวะ หุ่น โอ้ ถูกใจแล้ว
ตอกพ่อ ตอก ตอกเข้ามา
บอสดึงเขามันกับเขา
นี่ นี่ นี่
หลุดแล้วข้างเทิงนะ หลุดแล้วพุ่น
โอ้ แม่ โอ้ เออ ถูกใจแล้ว โอ้ แม่ โอ้ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน
โอ้ย จังเข่าอีลูก จังเข่า จังเข่า อย่าเข่าแฮงเลย
เออ ผูกได้
ผูกทั้งล่าง
ผูกอันนี้นะ ให้มัน แล้วให้มันย่างเอาผู้เดียวมัน เฮาก็บ่ย้านมันต้องตกเนาะ โอ้เนาะ
ครับ
แม่ก็ชุทางเฮ็ดเวียก มันให้แล้วก็เอานมยัดเข้าปากมัน
มันโทรศัพท์เหรอ ไม่เตะ
โทรศัพท์โอ้
มันกะพ่อทิมแล้วบ่
อันไหน
โทรศัพท์มันแล้ว
ยังบ่ทิมเด้
มาสั่งว่าจังซั่นแท้เนาะ
ยังบ่ทิมได้ มันหมุนเข้าง่ายอยู่บ่โอ้
เข้าง่ายอยู่ครับ เพราะว่าเป็นหูเก่า
พลาสติกมันแน่
พลาสติก
มันก็เล่นมันก็
เออ เขาเจ้าก็เฮ็ดไปเนาะ
พุ่น พุ่น ดึงของไว้เอาเด้อ เออ เออ โอ้ย อีตาอันนี้มันคือเป็นอวบๆ จังซั่นฮะ มันเป็นคือหมากบัวปุ่มซั่นติ อีตาอันนี้ อีตาอันนี้นะ หัวเปเล็บเซฟอยู่พี่น้อง จักคือผู้ใด
โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เหมือนพระสังกัจจายน์เนาะ
ตื่นเต้น
พระสังกัจจายน์เพิ่นมาเกิดอยู่บ้านกกอก ผู้ทางพุ้นออกหมดแล้ว โอ้ย ตายแล้ว โอ้ ก็บอกมาเฮ็ดตัวนี้ก่อนแหม เฮ็ดตัวข้อมันก่อนลูก มันสิได้อันนี้
ป้านันได้รับของ เออ <laughs> ยายรองได้รับของหรือยัง
ของอะไร
จากป้านันเพิ่นส่งมา
คืออะไร
ยังไม่ถึงเหรอ
พนันไหน
ป้านันชาแนลนะ
ยัง เสื้อผ้า
ใช่ เพราะว่าเพิ่น
ยูทูบได้ทุกคน
เพิ่นฝากมาให้โอ้ด้วย มาในชื่อยายจำลอง
เอฟซีคอยเด้อ เอฟซีคอยตั้งแต่ไหนแต่ไรคอยฮักลาวได้ ลาวแจกเสื้อให้ยูทูบเบอร์เป็น 100 ตัวพุ่น บ้านลุงพลน่ะ ไม่ใช่ธรรมดาได้ เออ ขายเสื้อฮาวายนะ
ใช่ วัยรุ่นใจร้อนจัง
ไม่ โอ้ เขาจะมีชื่อเขียนไว้อยู่ในหั้น
วัยรุ่นใจร้อนจังเลยครับ
เขียนไว้อยู่ในนั่นนะ
โอ้ย
ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อค่ะ ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องสองของเฮาสิเป็นไปได้บ่ อ้าว สมพร โอ้ ตั้งชื่อให้แลมโบ้ดอก นี่
มันหล่มล่างเพิ่น
เดี๋ยวให้อ้ายเฮ็ดก่อนเอา
ขอจบคลิปแค่นี้ละเด้อ